โอกาสน้อยนักที่จะได้มาแบบนี้นะ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หาดทรายกลางแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมรอยต่อกับจังหวัดบึงกาฬอาจจะไม่สวยเลิศหรู แต่ได้สัมผัสแล้วจะพบกับความสุขที่บางครั้งเงินก็ไม่อาจจะหาซื้อได้ เอาโพสต์ก่อนนะแม่นี่นะ ไปตามเรื่องมันเขียนฮอตนี่
สวัสดีครับ ครับสังฆทาน
ครับผม สวัสดีครับ
เป็น FC ครับมาเยี่ยมมายาม
โอ้ครับผมขอบคุณครับทหารนี่นี่
โอ้ยคือหูครับ
โอ้ยบ่ฮู้จะได้
<laughs> แม่นว่าแต่งตัวสีทหารเลย
เบิ่งทรงผมเบิ่งเกิบเบิ่งอย่างนี้ย่างก้าวเท้าซ้ายออกนี่
โอ้
เอาลองเบิ่งเด้อลองย่างดูฮะ
ย เฮ้ยเลยเลยครับ
เอามันย่างมาไอ้อันไหนมันก้าวขวาเห็นเนาะโอ้เด้อตาม้ไปดิอันก้าวซ้ายก่อนคือทหารตำรวจรถ
โอ เป็นผมมาเลยก้าวใส่ก่อน
เจ้าลงรถปุ๊บเจ้าเดี๋ยวเราไปตามฝึกฮะ
โอ้
หน้าเดิน ที่นิสัยอยู่นี่
สุดยอดได้เลย
ครับจะได้มาเล่นซื่อๆป่ะครับ
ติดตามมาโดนแล้ว
อ๋อติดตามนี่คือติดตามเป็น
ขี่รถมา
FC หรือติดตามดูพฤติกรรมหมอเลย
<laughs> ผมอยาก
โอ้ยเนาะ
โอ้ผมติดตามตั้งแต่คลิปตั้งแต่ออกรายการนี้ยังไงล่ะเป็นนักโทษมาก่อนแม่นบ่ครับมาที่ผมนี่ผมประทับใจ
โอ้ออกโชคซีโร่กันละครั้งหนึ่งก็ออก
ครับ
ของคนกรุงเทพไอ้ก็ของไอ้นชไม่ทิ้งกันออกแต่รายการแต่นี้แหละผม
ครับ แต่ว่าคลิ
ก็เคยมีรายการดีๆนะ
<laughs> ปแรกที่ผมเห็นน่ะเอดีลูกน้องเปิดประตูลงมาแล้วลงรถน่ะแม่นตกกันแท่หน้านั่น
โอ้ ครับคลิปแจ้งเกิดครับนี่ดำนาครับช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ
อะไรคลิปนั้นเลยที่ผมอยากครับ ไปฟังป๊าดเรื่องเล่าบ่ธรรมดาสุดยอดครับ
ครับผม
โอ้ยินดียินดีครับเดี๋ยวก็มาเห็น
คน ที่ผิดพลาดแล้วกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีคนก็จะชื่นครับชื่นคนจะชื่นชมการทำความดีนี่กับบ่ยากแต่การรักษาความดีไว้นี่ยากกว่าครับ
ครับ หายาก ล็อกแล้วล็อกล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ต้องเฮ็ดตัว เอ้ย ห่วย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  ล็อกเลยการรักษาความดีไว้นี่ยากเลยครับผมต้องทุกวิธีทางครับ
เฮ้ย ครับ
ผมนี่ระมัดระวังชีวิตการใช้ชีวิตขนาดไหนมาหาผมมาบ้านแพงมานครพนมทั้งทีจะได้พบและสัมผัสกับสิ่งที่คนอื่นไม่เคยได้พบสัมผัสที่มหาประธาน
เอาสั่นเลยเนาะ
LO รถมาก็ไม่ได้สัมผัส
ครับ
ที่เอ็มตัวลายหลังพระนครมาพรรคพวกมาก็ไม่ได้สัมผัส
ครับ ครับ
เจ้าเป็นคนแรกที่ค่อยจะไปสัมผัส ที่จริงมีไกด์นำนะ
บรรยากาศ ครับ
ไกด์สาวสวย
ห่วยพาไปนำในเป็นหยัง
ครูปุ๋ยแต่ว่ามื้อนี้บอกให้มาครับ
มันฮ้อนแดด
ที่ที่เราไปนี่มันเป็นที่ที่แบบต้องผู้ชาย
ครับ
ด้วยสภาพอากาศด้วยก็เลยให้น้องๆและประธานจะไปเป็นไกด์พาเที่ยว
ครับ
มาบ้านแพงแล้วได้อะไรจัดให้ไปพร้อมไป
จัดให้ พร้อมครับพร้อม
นี่นะครับผม เราต้องไปฝึก กลางโขง
อืม
กลางแม่น้ำโขงเป็นหาดทราย นะครับ ใครที่ พาทีมงานทหารมาหามาได้เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวได้
เอาเล่นมา
มาทีละคนสองคนนะ
เป็นหยัง
อย่ามาเป็นกองร้อย
<laughs>
มันเหมือนมาอุ้มอะไรเนี่ย
แม่นบ่
<laughs> มาทีละคนสองคนเดี๋ยวพาไปเที่ยว นี่เห็นไหม
จัดไปเลย
นี่สาวเยอะแยะเลยสาวสำน้อยแถวบ้านผมมันเยอะแยะเลยเนี่ย
อืม เป็นไงท่านั่นน่ะ
ครับผมไปขึ้นเรือ
ไปครับ
ต้องบอกอย่างมากมาย
พร้อมครับกล้องเขาครับ
ครับผมเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ เป็นหาดทรายนะครับ กลางแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ฝั่งนี้เป็นทางประเทศไทยนะครับ ผมทีมงานประธานฮ่างนะครับ ก็จะลากอวนนะครับ ผมนี่ตรงนู้นนะครับทีมงาน พวกเรามีตำแจ่วมาพร้อมพี่น้องได้แน่นอนเดี๋ยวเราก็จะก่อไฟตรงนี้นะครับอุ้ยบ่ได้ฟืนมาเลยหาเก็บฟืนมาหน่อยนะครับลืมแล้วเนาะลืมเอาถ่านมาบ่เป็นหยังครับเก็บไม้ไหลลอยไม้ไหลน้ำมาก่อไฟไม่เราก็กินสดเลยนะครับไปพาพี่ทหารนะครับเดี๋ยวพี่สังกัดอยู่เสก็ครับเนี่ย
อยู่ยโสครับ
ยโสธร
ค่ายบ้านเดือด
ค่ายบ้านเดือด
บดินทร์เดชา
บดินทร์เดชามาไกลถึงนครพนมจัดไปวันนี้กลางแม่น้ำโขง
โสธร 4 ชั่วโมงแหละครับมาใจ
มีมนต์ขลังนะถ้าอยากเป็นเขยนครพนมต้องมุดกั้นหายใจแล้วมุดน้ำลงไปโผล่ขึ้นมาจะได้เป็นเขยนครพนม
<laughs> กันบ่ได้โพ่เนี่ย
ทำบ่โผล่แล้วก็พูดแล้วไปเท้า อยู่บนหมดแล้วทางดีถี่ทางพูดแล้ว เอา
ไป
จะเตรียมแคปนะครับแล้วก็ก่อไฟนะก็ช่วยกันจับปลาไป
ไปลุย
การก่อไฟมีหลายวิธีมีเป็น108วิธีเราอาจจะใช้วิธีที่10 11 12ก็ได้ถ้าไม้มันเปียกเราก็ตากแดดให้แห้งก่อนหาเศษไม้ที่ตรงเยื่อข้างในที่มันไม่เปียกเอามาอ่อยก่อนนะครับโบไม่ชอบ
โบไม่มามีแต่โบตัวปลอม
สบายดีสบายดีพี่น้องสปป.ลาว โอกาสน้อยนักที่จะได้มาแบบนี้นะจะได้เปลี่ยนแบบนี้นะครับปีหนึ่งจะมีแค่หนึ่งครั้งนะครับช่วงฤดูน้ำลดนะครับก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะครับเราก็จะได้สัมผัสหาดทรายสวยแบบนี้นะครับผมพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องทางไทยนะครับได้ร่วมกันใช้แม่น้ำสายนี้นะครับเพื่อในการดำรงชีวิตพี่น้องมีโอกาสมาหาประธานฮ่างนะครับจะพามาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับอาจจะไม่สวยเลิศหรูแต่อยู่ด้วยแล้วได้สัมผัสแล้วจะพบกับความสุขที่บางครั้งเงินก็ไม่อาจจะหาซื้อได้แต่เราก็ไม่เคยปฏิเสธว่าเงินนั้นก็สำคัญอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆของประธานฮ่างก็อยู่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีน้ำตกตาดขามน้ำตกตาดโพนะครับถ้ำนาคีนะครับ ติดกันไปอีกนิดนึงทางฝั่งบึงโขงหลงก็จะเป็นถ้ำนาคานะครับวิถีชาวประมงในพื้นถิ่นในพื้นบ้านนะครับพี่น้องทำมาหากินกันหลังเสร็จจากภารกิจทำไร่ทำสวนทำนากันลงโขงนะครับหรือน้ำของนะครับภาษาท้องถิ่นเอื้อนนะครับจับปูจับปลาหาอยู่หากินนะครับ นี่แหละครับ หากินกระหมานได้ผู้บ่าวในบ้านนะนี่ คนนครพนมนะครับวัยรุ่นนครพนมหน้าตาดีหากินก็หมาน นะครับผมห่างไกลยาเสพติด นะครับ ห่างได้จังมือแล้ว มือเสานี่ โอ้สักกะห่าง ตากแดดแบบนี้ไม่ต้องกลัวดำกลัวค้ำเรามีไอเทมเด็ดนี่สบู่ทับทิมครับเก็บไว้ของหมู่ไว้
ทหารใส่ได้บ่ครับนี่
ครับเจ้าของแบรนด์ก็เป็นทหารครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับหมู่ไว้
โอ
อยู่อุด้รธานีมีผงตีฟองพร้อมนี่โอ้มีเขาอย่างก็
ให้ท่านประธานลองกันเบิ่งก่อน
ถุง แล้วหน้าจุ่มลงไปก่อน
หน้าจุ่มลงก่อน
ตีฟอง นี่เอาแค่ฟองนี่ก็ได้เลยนี่มันที่เป็นยางเนื้อ ว้าว โอ้เย็นคักเนาะอู้หอมอ่ะ
ใส่แม่น้ำโขงล้างเลยก็ได้ <laughs> เอ๊ะแต่ว่าหน้าผมเนี่ยมันมีสิวเลย
แต่ก่อนหน้าเป็นฝ้านะพอใช้สบู่นี้ฝ้าหายไม่ได้หายแค่ฝ้านะหลังคาก็หายไปด้วยเลยทั้งฝ้าทั้งหลังคาหายไปหมดเลย
โอ้ย
คนละอันคนละเนาะคนละฝ้า
กุหลาบ
นี่หอมบ่
คันเมียหายนี่เป็นจั่งใดบัด
มีหายหาวไหม
จบ จัดไป
หอมเนาะ
ไอ้จะตัวยังอยู่ข้างเฮือนน่ะ
ห่วยตัวไปยังกันนะเฮ้ยพวกนวล ห่วย
ตัวยังไง
ตัวยังกันเลย ห่วยเป็นตะยานได้ดิ เฮ้ย มันยังนะ
เฮ้ยมนุษย์ อุ้ย
หาปลาที่นครพนมไม่ยากอย่างที่คิดปลา อุ้ย จิกตีนไหมเฮ้ยมาจิกตีนไหมอุ้ยหลายอีหลีวะ โอ้ยมุดลงไหม มุดได้ไหมมุดเอาไหม อุ้ยออกนอกแหวเลยไหม อุ้ยเก็บเลยเก็บไหม
ไอ้พ่อเลยบ่
ฮะ
พ่อยัง
เอา กูบอกมึงไปได้แล้วมึงจะมาเข้ากล้องจะต้องไปดันคัดอยู่ เอาปลาไปล้าง เก็บแห เขาว่าหนุ่มนครพนมหน้าตาดี ประธานฮ่างนครพนมครับ
เฟ้นนครพนมครับ
สวัสดีครับผมตี้นครพนมครับ
ตามนครพนมครับ
บอลนครพนมครับ
ตะนครพนมครับ เบียร์นครพนมครับ
กล้วยกล้วยนาแฝกครับ
นาแฝก
เต้นครพนมครับ
หนุ่ยนครพนมครับ
ไอ้กำพลยโสธรครับ
โอ้ยมาจากไหนอีก
มาจากไหนอีก